สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ชาวยูทูบ เพื่อนๆ ป้านงคนเมืองเน่อ เอ๊ะ ป้านงขอถามจิมเน่อว่า ป้านงเปลี่ยนจื้อช่องเป๋นสาวเหนือพากินพาเที่ยว ถ้าบ่าเดี่ยวนี้ ผู้ติดต๋ามมันลดลง ลดลงเป๋น 10 ปู้นน่ะ เป๋น 10 ป๋ายปู้นน่ะเจ้า ป้านงก็บ่เข้าใจ๋ว่าเปิ้นจ๋ำเฮาบ่ได้ หรือว่าอย่างใด ก๋านเปลี่ยนช่องนี่มันมีผลกระทบกา ป้านงก็บ่ ก๋านเปลี่ยนจื้อ ก๋านเปลี่ยนจื้อช่องเนาะ บ่ได้เปลี่ยนหยัง เฮาแค่เปลี่ยนจื้อกับเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะเจ้า เปลี่ยนรูปกับเปลี่ยนจื้อ หรือว่าผู้ติดต๋ามเปิ้นจ๋ำเฮาบ่ได้หา เออ ป้านงก็บ่เข้าใจ๋เนาะ เพราะว่าจื้อ ก็กึ๊ดว่า เอ๊ะ ป้านงคนเมืองนี่มันเหมือนกับบ่ค่อยสะดุดเอี้ยเจ้า ก็เลยเปลี่ยนเป๋นสาวเหนือพากินพาเที่ยว แล้วก็เอาฮูปแหมฮูปนึ่งใส่เข้าไปอะเจ้า ฮูปนั่นกะ มันมีผลกระทบกะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ฮูปเก่าตี้เฮาใส่ไปมันก็บ่ค่อยชัดเจนนี่แน่ เฮาก็เห็นแต่ข้างๆ เฮาก็เลยหาฮูปใหม่ๆ มาใส่อี้แน่เจ้า โอ้ ป้านงมาดูก็ตกใจ๋นะ ไอ้ผู้ติดต๋ามเนี่ยลดไปเป๋น 10 กว่าคนเลยนะเจ้า แล้วก็ลดลงติ๊กๆ ตวย ถ้าใผมีความฮู้เรื่องนี้ คอมเมนต์มาบอกป้านงตวยนะเจ้า ป้านงกะยูทูบมือใหม่เนาะ ก็เลยบ่ค่อยฮู้เรื่อง เอ๊ะ มาดูก็ตกใจ๋เลยอะ เอ๊ะ เฮาหยัง เฮาบ่ฮู้เรื่องว่ามันจะมีผลกระทบอะ เฮาก็นึกว่าเปลี่ยนรูป เปลี่ยนจื้อเฉยๆ นึกว่า คือข้อมูลเก่ามันก็มีอะเนาะ ข้อมูลเก่ามันก็มีอะเจ้า อัน FC ท่านผู้ชมขา เปื้อนๆ ยูทูบ อันป้านงเปลี่ยนจื้อเฉยๆ เนาะเจ้า เป๋นสาวเหนือพากินพาเที่ยวนะ มันจะได้ดูว่า เออ อะ เฮากิ๋นน่ะเนาะ เฮากิ๋นแล้วเฮาก็ไปถ่ายหั้นถ่ายนี่หื้อเปื้อนๆ ดูเอี้ย เฮาก็เลย เออ ตั้งจื้อนี่ดีกว่าเอี้ย กั๋วจื้อว่าป้านงนี่มันจะบ่ค่อยสะดุดอี้แน่ มันจะบ่ค่อยเหมือนช่องยูทูบต่างๆ อี้เนาะ ก็เลยมากึ๊ดใจ๋ได้ก็เลยลองเปลี่ยนดูเอี้ยเจ้า ก็ถามหลานแล้วนะ คือต่างคนต่างบ่ฮู้เรื่องยูทูบอะเนาะ ก็เลย อ่ะ เฮาลองเปลี่ยนกั๋นเอี้ย เปลี่ยนแล้ว โอ้ ผู้ติดต๋ามลดลงเจ้าเป๋น 10 กว่าคน กลับมาเน่อค่ะ ผู้ติดต๋ามเจ้า ป้านงคนเดิม แต่เปลี่ยนจื้อกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฉยๆ เจ้า ป้านงเหมือนเดิมเน่อ ป้านงอ้อนวอนแล้วนะ บางครั้ง <laughs> บ่ฮู้จะอธิบายอย่างใดอะเนาะ เออ คือความบ่ฮู้ของเฮาไง ความบ่ฮู้ของเฮานะเจ้า กลับมาเน่อ ผู้ติดต๋าม ท่านผู้ชม FC แล้วก็เปื้อนๆ น่ะ เปื้อนๆ ป้านงอะ กลับมานะเจ้า ป้านงจะกดติดต๋าม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์หื้อตลอดนะ เดี๋ยวป้านงบ่ไปสู่ฝั่งฝันละนะเนี่ย ถ้าจ๋ำป้านงบ่ได้นะ จ๋ำได้อยู่ก้าเนาะ เดี๋ยวลองเอาคลิปนี้ออกไปผ่อก่อนเนาะ ว่า เอ๊ะ เปื้อนๆ ยูทูบน่าจะเข้าใจ๋ น่าจะเข้าใจ๋เนาะ เพราะว่ามันน่าจะเกี่ยว มันน่าจะมีส่วนเจ้า เพราะว่าออกไปเป๋น 10 กว่าคนน่ะ มันต้องมีส่วนแน่ๆ เลยอะ นั่นน่ะ ตาปู ช่วยแนะนำด้วยสิ ตาปู <laughs> ไม่รู้อะ ก็เลยเปลี่ยนไปอะ เพิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนตะวา น่ะ วันนี้อะ ลดลง ลดลงไป 10 กว่าเจ้า เปื้อนๆ กลับเข้ามาติดต๋ามป้านงตวยนะเจ้า ป้านงขอฝากช่องสาวเหนือพากินพาเที่ยวดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่องมันก็น่าฟัง น่าฟังกว่ากั๋นแน่ มันก็โอเคนะ สาวเหนือพากินพาเที่ยวเอี้ย อันนี้มันเป๋นยูทูบไง ส่วนมากเขาก็จะเยียะกิ๋นๆ แอ่วๆ อะหยังเอี้ยเจ้า ฝากวอนเพื่อนๆ ยูทูบ ท่านผู้ชม กลับมาติดต๋ามป้านงเน่อเจ้า กลับมาติดต๋ามสาวเหนือพากินพาเที่ยวนะเจ้า เนี่ย ขนาดป้านงยังจ๋ำจื้อใหม่บ่ค่อยได้เลยเนี่ย <laughs> แต่เพียงแต่เปลี่ยนจื้อบ่ได้ ป้านงก็จะอู้ว่าป้านง ป้านงอี้อะเจ้า แต่เมินๆ ไปก่อยเปลี่ยนไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยเอา อันนี้คือ FC หรือว่าท่านผู้ชมจ๋ำได้ก่อนเนาะ หื้อดูคลิปนี้ตวยเน่อเจ้า หื้อดูคลิปนี้แล้วก็กลับมาเน่อเจ้า อันป้านงเสียใจ๋เน่อ ป้านงเสียใจ๋นะ ขอบคุณก่อนเน่อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเน่อเจ้า เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ออกแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะลดลงไปติ๊กๆ เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย